โหลดแอป Canva นะคะ มันเป็นแอปที่ทำง่ายสำหรับมือใหม่นะ ไอคอนมันจะเป็นสีเขียวม่วงตัวสีแบบนี้นะคะ ถ้าเป็น Android นะคะ โหลดจาก Play Store เป็น iOS ก็ให้โหลดจาก App Store นะคะ เมื่อโหลดได้แล้วนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ให้ไปตรงที่คำว่าแม่แบบนะ ไปกดตรงคำว่าแม่แบบ สามารถ search ค้นหาแม่แบบตรงข้างบนนี้ได้นะคะ อย่างเช่นเราบอกว่าอาหารแบบนี้นะคะ ก็ search เข้าไปจะมีภาพอาหารขึ้นมาให้เราเลือก แบบนี้เป็นไอเดียนะคะ ลองดูว่าชอบสไตล์แบบไหนนะคะ หรือถ้าเรากดแม่แบบนะ มันจะมีหมวดหมู่ทั้งหมดนะคะ เราเข้าไปกดแม่แบบนะคะ มันก็จะมีรูปแบบหลายๆอย่าง เราจะทำอะไรนะคะ ปก โพสต์ Facebook นะคะ โปสเตอร์นะคะ ไปเลือกดูนะคะ อันนี้นะคะ คุณเยลลี่จะเลื่อนมาที่โพสต์ของโพสต์อันนี้นะคะ โพสต์ Facebook แบบนี้นะคะ คุณเยลลี่เลือกรูปอาหารอันนี้ คุณเยลลี่ก็เข้าไปดูนะคะ มันก็จะมีหลายๆแบบหลายๆสไตล์เนาะ เออ ว่าเราชอบสไตล์ไหนโทนสีอะไรนะคะ เราเข้าไปเลือกได้เลย อย่างสมมติอันนี้นะ คุณเยลลี่จะเลือกอันนี้ค่ะ อ่า สมมติเราเลือกอันนี้นะคะ เราก็เข้าไปกดแก้ไข เพราะเราอยากจะได้รูปประมาณนี้นะ เราก็ไปกดเลือกรูปภาพที่เราต้องการมาใส่นะคะ กดเข้าไปได้เลยตรงรูปภาพนะคะ แล้วเราจะเปลี่ยนรูปนะ เป็นรูปของเราตรงไปที่ภาพของเรา ครูเยลลี่เอาอันนี้มานะคะ เป็นรูปขนมของครูเยลลี่เองนะ เสร็จแล้วมันกลับหัวใช่ไหม ครูเยลลี่ก็เอามือหมุนนะคะ หมุนให้มันขึ้นมาแบบนี้เนาะ อ่า เสร็จแล้วต้องการที่จะซูมเห็นแต่ขนมของเรานะ มันจะได้ดูน่ากินดูใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ก็ค่ะทำให้มันดุมๆแบบนี้เลย อ่า ตรงนี้นะคะก็สามารถปรับลดได้เห็นไหมคะ ลงมาอีกก็ได้แบบนี้ค่ะ อ่า ให้เห็นขนมเราชัดๆแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเอาไซส์ที่เขาให้มาอยู่แล้วก็ได้ อันนี้ก็สามารถปรับขยับได้นะคะ ให้มันสวยงามนะคะ ให้มันสมดุลแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวหนังสือเป็นข้อความของเรานะคะ หาที่ตัวหนังสือนะ มันก็จะขึ้นแถบ cursor อันนี้ขึ้นมาให้เราแก้ไขนะคะ เราก็เขียนเข้าไปเลยค่ะ โอเค และออกมา คุณเยลลี่ต้องการจะเปลี่ยนข้างบนนะคะ คุณเยลลี่ก็จะเข้าไปกดตรงตัวหนังสือที่เราจะเปลี่ยนนะคะ นี่นะ แล้วก็สมมุตินะคะ มัน มันเป็นไซส์ที่เล็กเกินไปนะ คุณเยลลี่ก็มากดตรงไซส์นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเพิ่มขนาดข้อความให้เราแบบนี้นะคะ อ่า เราก็ดูว่าเออไซส์ไหนที่เราต้องการนะคะ เราจะแก้ตรงไหนเราก็ไปกดตรงตำแหน่งนั้นนะ กดถูกนะคะ กดถูกเสร็จเรียบร้อยรูปแบบตัวอักษรเนี่ยก็สามารถไปคลิกได้ตรงนี้นะ มันก็จะมีฟอนต์ต่างๆนานาออกมาให้เราเลือกนะคะ ตรงที่ไม่เป็นมงกุฎนะ คือเราใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องเสียเงินนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ ใช้แบบเสียเงินน่ะ ที่เป็นมงกุฎมันก็จะใช้งานไม่ได้นะคะอ่ะอย่างสมมติคุณลี่เอาอันนี้เนาะ เป็นฟอนต์มีเดียมอันนี้นะคะ คุณลี่ก็เขียนแบบนี้เลย อันนี้ก็เหมือนกัน ไปแก้ได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นฟอนต์อะไรที่เราต้องการ แนะนำให้ใช้ฟอนต์แบบไม่มีหัวกลมนะคะ ดูดีนะคะ ดูแพง ไปที่ฟอนต์ไทยนะคะ มันก็จะเปลี่ยนฟอนต์ให้เราแบบนี้เห็นไหมคะ ถ้าเป็นอาหารไทยก็เอาฟอนต์ไทยๆ ถ้าเป็นอาหารฝรั่งก็อาจจะเอาฟอนต์แบบไม่มีหัวดีกว่านะคะ ก็เปลี่ยนไซส์ เปลี่ยนไซส์ ขนาดของตัวหนังสือ โอเค ขึ้นมาแบบนี้นะคะ คือข้างล่างนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นของเรานะคะขยับได้นะคะ ขยับ คือครูเยลลี่แนะนำนะ เวลาเราทำภาพเนี่ย เราอย่าไปชิดซ้ายเกินขวาเกินแบบต้องมีเหลือขอบนะคะ ควรจะเหลือขอบไว้นะคะ อัพโหลดขึ้นไปบางทีมันตัดขอบของเราขาดออกไปนิดนึงนะ เหมือนมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะคะ เผื่อไว้นะคะ อย่าไปชิดขอบมากนะคะ อ่า อย่างสมมติอันนี้นะคะ มันเป็นหัวใจนะ ได้อีกนะ มันมีอันเดียวมันไม่พอนะ กดที่หัวใจเอาไว้นะคะ กดตรงนี้นะมันก็จะ copy ออกมาให้เราอีกนะคะ เราจะ copy อ่า แล้วเราก็จะได้ได้ขึ้นมาอีกนะ แล้วก็ปรับไซส์ อ่า อย่างสมมติเราปรับไซส์แบบนี้ แบบนี้นะคะ copy ได้ทั้งตัวหนังสือ ตัวสติกเกอร์ที่เอามาตกแต่งนะคะ เลื่อนตำแหน่งนะคะ เราไปกดตรงสี่เหลี่ยมอันนี้มันก็จะเขยื้อนให้เราเห็นไหมแต่ถ้าเกิดเราจะปรับไซส์นะคะ เราก็กดให้มันเป็นจุดๆแบบนี้ แล้วเราก็ขยับได้นะ ขยับตำแหน่งแล้วก็หมุนภาพได้ ย่อขยายได้นะคะ แบบนี้เลย ใครที่มีภาพไดคัตของตัวเองไว้นะ สามารถเติมเข้ามาได้ในรูปภาพเลยนะคะ โดยที่ไปกดที่บวกนะคะ แล้วก็ไปที่รูปภาพนะคะ ไปที่รูปภาพในเครื่องของเรานะคะ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพที่ไดคัตนะคะ คุณเยลลี่ก็จะไปเลือกมา สมมติคุณเยลลี่เลือกอันนี้ นะคะ ก็มาขยับตำแหน่ง ให้มันสวยงามเนาะ อันนี้ก็คือขยับไปได้อีกนิดนึง อ่า แบบนี้นะคะ ให้มันสวยงาม เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครจะไปดูลูกเล่นอาจจะเพิ่มนะคะ สติกเกอร์เข้าไปก็ไปกดเลือกสติกเกอร์นะคะ ค้นหาสติกเกอร์ใส่คำที่เราต้องการนะคะ คุณเยลลี่โอเคแบบนี้แล้วนะคะ บันทึกลงไปในเครื่องเลย เขาบอกว่ารูปหัวใจอันนี้นะคะ ต้องเสียเงินเราก็ไม่เอา เอาเราก็เข้าไปกด ตรงหัวใจแล้วเราไปกดถังขยะลบออกไปเลยนะคะ โอเค เราก็กดเซฟใหม่อีกทีนะคะ ให้ อ่า มันก็จะเซฟไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า มาแล้วรูปของเรานะคะ ไซส์จะยังไม่ใช่ไซส์สี่เหลี่ยมจัตุรัสเราต้องการนะคะ เราไปกดแก้ไขได้เลยนะคะ ในโทรศัพท์ของทุกคนนะ เราไปกดหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ มันก็จะ crop ภาพให้แบบนี้นะคะ ตัดให้ภาพมันเป็นไซส์หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ กด ถูกเข้าไปนะคะ แล้วก็กดบันทึก มันก็จะเป็นภาพอาหารของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะใส่ราคาก็ใส่ลงไปด้วยในภาพก็ได้นะคะ แค่นี้เองง่ายๆใช่ไหมคะ ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ